ตามรอยวิถีกรุง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามรอยวิถีกรุงครับ ประเทศไทยเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนาที่มีความเป็นมาแต่ช้านาน ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย ซึ่งแต่ละยุคสมัยได้มีวัดคู่บ้านคู่เมืองเกิดขึ้นมากมายครับ ปัจจุบันกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย แต่ก่อนที่จะมาเป็นกรุงเทพมหานครดังทุกวันนี้ เราเคยมีเมืองหลวงของแต่ละยุคแต่ละสมัย ซึ่งแต่ละยุคสมัยก็ได้มีวัดคู่ราชธานีครับ วันนี้รายการตามรอยวิถีกรุง ขอพาคุณผู้ชมร่วมตามรอยไปกับ ประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวัดคู่ราชธานีของแต่ละยุคสมัย ซึ่งมีให้เห็นจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งวัดแต่ละแห่งล้วนมีความสำคัญต่อเมืองหลวงของแต่ละยุคแต่ละสมัย ซึ่งเรื่องราวของวัดต่างๆ จะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญคุณผู้ชมรับชมได้เลยครับ กับตามรอยวิถีกรุงตอน วัดคู่กรุงราชธานีครับ ขอเสนอตอน วัดคู่กรุงราชธานีครับ ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา จึงมีวัดอยู่มากมายทั่วทุกพื้นที่ ในสมัยโบราณ วัดเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญกับสังคมไทยมาก เพราะวัดคือศูนย์รวมจิตใจและศูนย์กลางของสังคม วัดจึงเป็นสถานที่ที่มีความผูกพันกับคนไทยมาโดยตลอด จากการศึกษาประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย พบว่าประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่เรียกว่าสุวรรณภูมิ เป็นที่ตั้งมั่นของพระพุทธศาสนามาเป็นเวลายาวนาน คำสอนของพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่ไปทั่วทุกภาคของประเทศ และสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของผู้คนจนก่อให้เกิดขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม อันเนื่องด้วยพระพุทธศาสนา จนกลายมาเป็นสมบัติของชาติ ให้พุทธศาสนิกชนได้เกิดความภาคภูมิใจ พระพุทธศาสนาจึงมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว โดยปริยาย วัดจึงเป็นศาสนสถานที่ใช้ประกอบกิจพิธีของพระพุทธศาสนา ซึ่งภายในวัดจะประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญสำคัญอันได้แก่ พระอุโบสถ พระวิหาร เจดีย์ ศาลาการประเรียน หอระฆัง และอื่นๆอีก ซึ่งสถานที่ต่างๆเหล่านี้ นอกจากจะมีความสำคัญในด้านของศาสนาแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่แสดงถึงศิลปวัฒนธรรม อันงดงามของคนไทยเราอีกด้วย เพราะวัดถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมความสวยงามของศิลปะไทยในด้านต่างๆ ทั้งด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม หรือด้านจิตรกรรม พระพุทธศาสนาเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของวิถีชีวิตของชนชาวไทย ดังนั้น ศิลปะหรือสถาปัตยกรรมต่างๆ ของศาสนสถานจึงได้รับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่มาจากพระพุทธศาสนา หลักฐานสำคัญของประวัติศาสตร์ศิลปะไทยจึงได้ถูกจารึกไว้ในสถาปัตยกรรมและการตกแต่งวัด ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรม ภาพวาดบนฝาผนัง ประติมากรรม และงานฝีมือนานาชนิด ที่ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาอย่างบรรจง เพื่อพระพุทธบูชา และวัดสำคัญในกรุงเทพมหานคร วัดแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมตามรอยประวัติศาสตร์กันนั้น ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้วมรกต วัดสำคัญที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตพระบรมราชวัง จึงทำให้มีลักษณะที่แปลกกว่าวัดอื่นๆ คือไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ในวัดนี้เลย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เรียกสามัญทั่วๆกันไปว่า วัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หรือ สองร้อยสามสิบสาม ปีมาแล้ว พร้อมกับการสร้างพระบรมมหาราชวัง และกรุงรัตนโกสินทร์ สืบตามพระราชประเพณี การสร้างพระอารามในพระราชฐานสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีพระราชประสงค์ จะให้เป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธพระมหามณีรัตนปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ทำด้วยมณีสีเขียวสดใส เนื้อเดียวกันทั้งองค์ หน้าตักกว้าง สี่สิบแปดจุดสาม เซนติเมตร สูงจากฐานถึงยอดพระเศียร หกสิบหก เซนติเมตร ซึ่งทรงมีพระราชศรัทธาเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังได้ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระนามใหม่ ให้ต้องกับการมีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระองค์นี้ เป็นสิริสำหรับพระนครว่ากรุงรัตนโกสินทร์อินโยธยา อันมีความหมายว่าเป็นที่เก็บรักษาไว้ขององค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมๆกับการสร้าง พระราชมณเฑียรและป้อมปราการในพระบรมมหาราชวัง แต่สิ่งก่อสร้างในพระบรมมหาราชวังครั้งแรกนั้น เป็นเครื่องไม้ทั้งสิ้น เว้นแต่วัดพระแก้วเท่านั้นที่ก่ออิฐถือปูน วัดพระแก้วสร้างสองปีก็เสร็จลงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ภายในวัดประกอบด้วย พระอุโบสถมีภาพเขียนฝาผนัง ผนังอุโบสถสวยงามมาก เป็นลายพุ่มข้าวบิณฑ์ ปูนปั้นปิดทองประดับกระจก ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นทรงมณฑลปิดทองประดับกระจก บานประตูหน้าต่างทั้งหมดประดับมุกโดยฝีมือช่างในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ภายในพระอุโบสถนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญคู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพนับถือของชาวไทย คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่คนไทยรู้จักกันจนติดปากว่าพระแก้วมรกต คุณผู้ชมหลายท่านคงเคยไปนมัสการพระแก้วมรกตกันมาบ้างแล้ว เคยสังเกตไหมครับว่า พระแก้วมรกตจะมีเครื่องทรงที่แตกต่างกันไปในแต่ฤดู และทราบหรือไม่ครับว่ามีเครื่องทรงฤดูอะไรบ้าง และจะเปลี่ยนเครื่องทรงเมื่อใด เครื่องทรงของวัดพระแก้วมรกตมีเครื่องทรงฤดูร้อน เครื่องทรงฤดูฝน เครื่องทรงฤดูหนาว ซึ่งเครื่องทรงเหล่านี้ทำด้วยทองคำประดับเพชร และสิ่งที่มีค่าชนิดต่างๆ ถือเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญ ประการหนึ่ง ของพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง จนถึงรัชกาลปัจจุบันที่จะต้องเสด็จไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงประจำฤดูด้วยตนเอง ซึ่งกำหนดวันเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกต มีดังนี้ วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ เปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาว เป็นเครื่องทรงฤดูร้อน วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาว เป็นเครื่องทรงฤดูฝน วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ในบริเวณวัดพระแก้วนี้ยังมีสถานที่สำคัญและงดงามอีกมากมาย เช่นพระมณฑปซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังปราสาทพระเทพบิดร เป็นพระมณฑปที่มีรูปร่างงดงาม มีซุ้มประตูทางเข้าสี่ด้าน หลังคามุงด้วยแผ่นทองแดงประดับกระจก ภายในพระมณฑปประดิษฐานตู้พระไตรปิฎก เป็นตู้ยอดมณฑปประดับมุกที่ใช้เก็บรักษาพระไตรปิฎกฉบับทอง สถานที่ที่งดงามซึ่งทุกคนจะได้พบเห็น นอกจากนี้ยังมีพระระเบียงรอบวัดที่งดงามมาก โดยผนังด้านในของพระระเบียงมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่ตอนต้นจนจบ และมีคำโครงจารึกบนแผ่นศิลาเพื่ออธิบายแต่ละภาพติดไว้ที่เสาระเบียงอีกด้วย หอมณเฑียรธรรมตั้งอยู่กลางสระน้ำด้านเหนือของพระอุโบสถ พระเจดีย์ทองสององค์ตั้งอยู่หน้ามณเฑียรธรรม และหอระฆังตั้งอยู่ด้านขวาของพระอุโบสถ ระฆังซึ่งนำมาจากวัดสระเกศ ศาลาราย สิบสองหลัง สิ่งสำคัญและสวยงามในวัดพระแก้วอีกอย่างหนึ่งคือ ปราสาทพระเทพบิดร เป็นปราสาทจตุรมุขยอดปรางตั้งอยู่ระหว่างพระอุโบสถกับหอพระมณเฑียรธรรม สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ ภายในประดิษฐานพระบรมรูปพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่แปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จไปทรงถวายราชสักการะพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในวันที่หกเมษายนของทุกปี อันเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหาจักรีวงศ์หรือที่เราเรียกกันว่าวันจักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ทรงโปรดให้เชิญพระเทพบิดา คือ พระรูปสมเด็จพระรามาธิบดี ซึ่งเป็นประถมวงศ์สร้างกรุงเก่ามาแปลงเป็นพระพุทธรูปหุ้มเงิน ปิดทอง ประดิษฐานไว้ในพระวิหาร พระวิหารนั้นพระราชทานนามว่า หอพระเทพบิดร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยตลอด การบูรณะครั้งใหญ่ทั้งองค์พระอาราม มีขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม เนื่องจากวัดชำรุดทรุดโทรมลงมาก และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าให้มีการบูรณะเพื่อเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อย ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด โปรดเกล้าให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งพระอารามในโอกาสที่มีพระราชพิธีฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลปัจจุบัน โปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งพระอารามอีกครั้ง โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เนื่องในโอกาสที่จะมีการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ผ่านมา วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นับเป็นวัดที่มีความสำคัญ และมีความสวยงามเป็นพิเศษ เป็นที่รู้จักของชาวต่างประเทศ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นพระอารามในพระราชฐานของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งจักรีวงศ์ และได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยตลอดทุกรัชกาล ปัจจุบัน วัดพระแก้วเป็นสถานที่ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้ามาเยี่ยมชมและสักการะเป็นจำนวนมาก